งามเนาะ
มึงเอ็ม
เอ็มออกเอ็ม
เออ อีนี่
อีนี่
เฮาบ่มาฮอดแถวนี้จักเทื่อสักเงาก่อน ฮอดเขาก็เลย โอ้ ขนาดจะส่ำนี้เนาะปี
งามอันนี้
งามเลย
กำลังออกกันหลายเนาะ
กอไฟไหม้
กอไฟไหม้ กอเก่ากอเดิมเนาะ
กอเก่ามาได้กะได้คู่เที่ยว
คือป่งขึ้นคู่มื้อคู่มื้อเนาะ
หน่อใหญ่ขนาดเลย
นะ ป่งขึ้นคู่มื้อคู่มื้อ เดี๋ยวตัวนี้กำลังฝนนี่เนาะ
เอาด้วยนะ มันเดิกดัง
เดิกครับ ขนลงกับไปก็เห็น แต่มันกำลังฝนเลยจ้ะ
ฝนเดิกมัน
บ่แม่น ต่อไหม
บ่
ไปให้มันยาวซะ
นี่ตัวขาวๆ เอามีดจิบดิ
ก็นี่หามื้อได้ก็ได้คือมื้อเนาะ ก่อน อันนี้เนาะ
เอาเสียมติดิ
เดิกว่าจ้ะ
เสียม เสียมสับ
เสียมสับเอาบ่ นี่นอน มามื้อใดก็พอได้หาเนาะ
ลูกเดิกเติบแล้วหั่นติ
ลงเดิกให้มันหักสับบ่ได้
กดมัน ได้แต่ปลายมัน
แล้วแต่ปลาย <laughs> นี่เด้อจ้ะ อันนี้
ถุงส่งมาทั้งกล่อง
ส่งทั้งกล่องบ่ นี่หน่อใหญ่ของมัน
งามเนาะ มื้อนั้นมาคราวเดียวก็มาสัตว์ขึ้น มันถือพ้นมันก็จวดขึ้นเนี่ยแล้วนี่ กระดาษขึ้น
หน่อใหญ่เนาะ
งามเนาะ
งามอันนี้
ขาวงาม
ยังแหนงซุ่มน้อยมันเล็มเอาให้เบิดมัน
หักเอาโลดซุ่มน้อยๆ เนี่ย <coughs> เสียมคือกันนะตัวนั้นกัน กอนี้มาได้บ่ต้องผิดหวัง
มาได้ก็พอได้หา
ตลอด เสียมนะเด้ปะ
เทิงมีอยู่บ่ บ่อยากมีเนาะ
มีอันหนึ่งเลย
ได้หลายเติบเนาะ กอนี้ หน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ สับบ่เอ่ยจ้ะ
สับเลย มือเดียวใช่ไหม
งามเนาะ
มีอันเดียวหมดตัวผล
ตัวผลมีสองอัน หักอันบ่ใหญ่ อันน้อย
โอ้ ขนาดเป็นแปลนนี่
ยุงหลายเนาะ
เต็มหน้าเต็มตา ฝนตกเนาะ ยุงละลายอีหลีนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดี FC เนาะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้แถวผีป่าช้าคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าไกล แต่ว่าเฮาอันนี้นะ เฮาหามา
หลายๆ เติบแล้ว
แม่นเนาะพี่น้อง แถวผีป่าช้า ผีป่าช้า แถวกองพอนเนาะ
กองพอนพ่อเฒ่าจานนะตอน
นี้ พ่อเฒ่าจานจวงบ้านเฮานี่บ่เอ่ยจ้ะ
กองพอน
โอ้ พ่อเฒ่า เขาเรามาฟังอยู่นี่เนาะ มาจุดอยู่นี่เนาะ
ของอีพ่อหันลุ่มมื้อนี้ อีพ่ออยู่เบื้องนั้น
โอ้
สิเมือแล้ว เพาะก่อนนี่แบบเฮามาแต่ละเที่ยวมันไหม้บ่หลายเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้แวะ
นี่ก็บ่หลายปานใดหรอกค่ะ กะเล็มเอาเนาะ
นี่ค้าง
ก็บ่หลายแฮง ก็พอได้เล็มว่าซั่นซะ
เออ นั่นแหละ
กำลังป่งก็มี
น้องป่งใหม่ก็มีเนาะ
ป้าให้มันยาวหน่อยเลยจ้ะ
มาสุดหนาวที่ยาวแล้วนี่
สุดหนาวจักสิได้มาอีกเคิ่งปานใด
โอ้ย
จักหน่อยซะเมื่อยก็อยากมาอีกเนาะ
อ๋อ เซาเมื่อยนี่ก็อยากมา
ตอนที่ไม่เมื่อยนี่บ่มาเลย <laughs> บ่มา บ่มา เพาะกันที่กับหาหน่อไม้ บัดเมื่อยแล้วก็อยากมา
มาก็ม่วน ก็เป็นตาม่วน
มาก็ม่วนเนาะ เบิดแล้วบ่ อ้าย
ข้างมันนั้นเบิดแล้วบ่
ฮะ
เนี่ยข้างมันนั้นยังอยู่ เมืองลุ่ม
เทิงก็มี งานถนัดเด้หาหน่อไม้ไฟไหม้ม่วนเนาะเอ้ยจ้ะ แล้วก็สิได้อยู่ดอกก่อนหน่อไม้
มันหา ง่าย
หาง่ายสิได้ก่อนหน่อไม้
บัดยามพ้นได้เฮาสิบ่มี
ยามพ้นได้ บ่มี โอ้หน่อไม้ใหญ่เนาะเอ้ยจ้ะทาง
เออหั่นแหละ นี่ ปาดเอาโลดตัวใหญ่เติบมา
ขย้อนมาใหญ่ยังส่ำนี้เนาะ
<laughs>
ขน้อยจักสิส่ำใด ว้ายน้ำน้ำน้ำ
แหนงมันหาบ่ดอก
บ่ตาบ่
นี่
ใส่ก็จ้ะ
นี่แหนงมัน
ใส่
นั่นแหละ
นี่บ่
เออ
บ่เห็นเด้อค่ะ ใหญ่หลาย เออน้ำ ตอนนี้บ่จักข้างหน้า
เมื่อแล้วบ่
ใส่กำหนึ่ง
แต่ว่าในกระตาเฮาหลายเติบแล้ว
กระตานี่ได้เติบ
เฮาก็ถ่ายอยู่เฮาถ่ายแบบบ่ได้งามเฮาก็ทางถ่าย โอ้เต็มกระตา
ไปเบิ่งอยู่เฮือนเนาะ กระจอย
ถ่ายบ่ สวัสดีพี่น้อง มาหาหน่อไม้นะ
มาแล้วพี่น้อง
มืดบ่
กะบ่มืดว่าไรแจ้ง หลายหลายเติบเนาะถอกเอ้ยจ้ะถอก
สามถุงมาจากตีมัน
หลายคือเก่า
อย่างสามถุงมาจากมัน
สอง <laughs> เพื่อเฮาสอบมันก็ได้บ่หลาย
อ้าวบางหันบ่ได้เท่านี้บ่ได้
อืม
บ่
อืมทำมาได้ตอนนี้เด้อ
ตัวนี้ข้อยว่ามันอันนี้ได้
นี่แม่เห็ด
ออกเท่าละดอก
อีแม่ปอกในถั่วดิน หลายหลายเติบอยู่เนาะเอ้ยจ้ะเนาะ
หลายกว่าบางหันหลายกว่าไปกับบางอันอีก
มื้อนี้สิได้อยู่ประมาณสองถุงสองสามบ่
สาม อืม
เฮ็ดก็จะก็สิตากบ่เอ้ยจ้ะ เออข่อยไปเอาสากก่อน
เรียกกระถุง
สากก็ได้ กะต่าบ่ใส่เปลือก เฮ้ยปอกหนอนใหญ่ก่อน ก่อนสะ ข่อยจื้อได้หนอนเนี่ยอยู่ใช่ไหมจะจื้อวะ
ก็เคยเอาก็อุ้งถึง
บ่แม่นแม่นวะ
สองอันแน่สองเนี่ย
ตัวได้ใช้ตัวข่อยเอาอยู่นะ
เออ
<laughs> ก็จะจื้อใช้กับว่าจื้อ ซ้ำสิปอกแล้วเนาะ
ซุ่มนอนยังสำนึกจื้อเกือบกูนอผู้ใดคือคอนะพี่
อันนี้ว่าเลยจ้ะ
คันตัวคอยเอาค่ะ
เอาไหม
ก็ทำอีทเถอะ
ตอนนี้
ก็เดียวกับตัวนั้น
อะไร เอ้ยเจ้าจื้อละ
โอ้ยปียังสิบ่จี้
อ่ะตอนนี้
นอนนี่ของข่อยเอาเนาะคันเขาบ่แม่นข่อยเอาเขาบ่จื้อ
เอาไหม
ของข่อยเอาแต่ยังจื้อคักปี ขอแคมน้ำตัวซับเอาซองหนองกับนอนนี่
นั่งเรียน
นางหิน แต่ตัวได้ข่อยเอาไงก็มันก็จื้อมันเอาไป ขนาดมึงไปบักทุกไปเอาเมียงยังบ่จื้อยังมาบอกพิกัดบ่ได้กูนี่บอกได้ทุกช็อตกกใหม่กกใหม่กกนี้
ข่อยว่าจื้อ
กกใหม่ยามหากกหลันกกนี้อะไร ปีเอ้ยนี่จะสิจื้อชำนาญซะ ต้องสังเกตสิ่งแวดล้อมอ้อมข้างไม่ได้ไปหันไปนี่
ข่อยว่าจื้ออันนี้เวลาไปหากินค่ะ เออคันตอนไปอามีมยังว่าเออคันแบบว่าบ่เห็น คันแบบว่าไปตัวจริงมันจื้อแต่ว่าไปเปิดกล่องบ่จื้อ
แต่ว่าสิบอกจังสั่นหันบ่จื้อโอ้ยข่อยนี่นะใส่เขาก็จื้อไปได้ค่ะ
เอ็ม
เยี่ยม
เพื่ออยู่แต่อิ่ม
ได้อยู่ปาน
โอ้ โหหมดคือ
ปาน
โอ้ยเอาหอมเนี่ยพอมีแห้ง
บ่เฮ็ด
โอ้ยมีแห้งเอาข้างนี้ข้างนี้
มันบ่อึดกินบ่อึดอยาก
มา
ยากเลย
จีนี่มันได้กินได้ดีๆดอยหน่อไม้
สายปานมาเล่นเนาะพี่น้อง
สบายดีเนี่ยนะ
สบายดีเนี่ยลูก
สบายดีบุญ
สบายดีสบายด
เอีอ
สบายดีบ่แน่บ่เกาะโอ้ย
สบายดี
จะเศร้าไข่แต่บ่
เออไข้อยู่เดี๋ยวนี้
ยังบวมอยู่ได้หนาหนานี่เห็นว่าดิยังตึงตึงหนากระตึงแขนก็อยากไข่
แล้วก็ไอแล้วก็ปากแห้งนี่หัวก็ไข้
ไข่จังมือนะ
แห้ง
โควิด
มัน จักมันเป็นหยัง
โควิด
เคยเห็นปะ
มันบาดเศร้าบาดไข้บาดไข้บาดเศร้ามันหึงได้ไดนี่
เนาะไข่
ว่าโควิดข่อยว่า
แต่หึง
อุ้ยแต่ปีกายคือกันกับกูนี่
อืม
ป้าแมงเราบ่ค่อยสบายปานใด
โห
เล็กน้อย
นะ
อีดี
กับมัน
ป้าแมง
ดอก
มาจากไข่มันก็ไออ้าแต่ไข่
ก็เมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้
กินยา
บวมเบิด
เนี่ยปลา
โอ้ ยอ่อนสอน อันนั้น
ก็ได้
ถือมีดนี่ก็มึนมือนี่นี่มึนนี่
เป็นมึนเป็นมึนเป็นซ่า
เออ มึนบ่ได้เพราะอันนี้ปวดมึนบ่แม่นปวดมันมึนคือมึน คือเฮาเต็งนะ
มันเป็นน้ำพยาธิน้ำ
โอ้ยอ่อนสอนเลย
มันเป็นน้ำยังเนาะผู้ปกติบ่ได้เป็นคนแขนใหญ่เป็นคนบ่ได้อ้วนปานนี้
ไข้
ไข่
เนาะ
แขนไข่
ถ้าแต่ไข่นั่นนี่มานี่กระปูเหนบมานี่ มันโดดกินยาอิหยังมันก็บวม
ไข่
บูนหมูนี่มันบดเท่าเฮ้ย มันกันไข่แต่น้อง
อ้า โอ้ขี่มาขี่รถอ่ะ
โอ้ยอ่อนสอนเลยกู
ขี่มา
ชูเอามาใช้สมาแกงว่า
เอามาแต่พุ่นบ่
อ้า
บักน้อยๆโอ้ย
อิหยัง เอาขี่รถขี่รถนั่งนั่ง อ่ะ นั่ง เออ
คือที่ลาป่า
นั่งบ่
โอ้ใส่บะแดง
อุกใจน้ำเขาเห็ดอีหยังก็ได้
แกงหน่อไม้ค่ะ
ใส่บะแดงใส่บะแดงแห้งอันนี้
ใครเบิ่งที่ในหมอหนังมัน
เอาวัดโต๊ะของข่อยเอามาแซ่บอยู่บ่
แซ่บบ้าน
อีปอกกินเด็ดนะถูก
พอกินหน่อยหนึ่ง
กินบ่
เออคอยยังกิน
ใส่ปลานะ ว่าตามสปอกบัดนั้นกินแล้วแซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้อีน้อยค่ะ
เออพอเออ
มันใส่ปลาบ่หากบ่ได้ตักตอนปลาใส่
บ่ <laughs> บ่บอกเพิ่นนะสิบอกเพิ่นเฮ็ดหยัง
มันได้กินก่อนหมู่
อยากบอกว่าว่ากินตอนปลาเนาะ
เออเพิ่นสิเฮ็ดวิธีใดสิหากบ่หรือบ่หาก
โอ้ยกะบางหันนี่มันกะว่า สิเป็นหยังคันมันบ่ข้าวบ่แค่ก็สิเป็นหยังมันบ่
อืม
คันมัน บ่อยากหากอยากหยังก็บ่แม่นสิว่าขี้เดียดมันบ่ บ่มันหึงแต่ก็พอกินเบิ่งเนาะ
เออ
ตำอีดบ่เว้าแล้วกินน่ะมันก็อยากอ้วกอยากอีอ่ะ
มีแต่บ่เคยกินแต่ก็ต้องกินไปแต่บ่เฮ้ย ถ้ากินแต่แนวเดียวมันก็สอบ
นี่ก็ไผมาเจ้าว่าหั่นบ่ โอเคบ่ได้ไผกูบ่ได้ออกเลย
โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดกิน
ตาให้เอฟซีตาให้ยอน
บ่
ว่าสิส่งให้ FC
เอ อ ปอกแล้วก็ต้มบ่
เออต้มแล้วก็มาใส่ถุงมันสุกแล้ว
ต้มแบบดอง
เออ
เลย
โอ้ยอ่อนซ้อนแซ่บแซ่บเด้อนี่
หน่อไม้ไฟไหม้เนาะมัน
อืม
อ่อน อ่อนมันแสบหน่อยหนึ่ง
ต้มแล้วก็เอาไปนี่ข้าวเอาไปแล้วก็แกงโดดกินโดดแซ่บ
อืม
ต้มคือมื้อนี้มื้ออื่นไปฝากไข่อยู่ดอก
อืม
มันพูดเป็นไปได้
ไปพัดวันพุธรถเข้าไปวัน
รถก็ไปส่งมันพูด
อืม
มันพูดมันก็ฮอดมาเป็น
อ้า
กินได้ก็บ่อยากได้เฮ้ยกินอยู่คุมื้อ
อ้า
เฮาได้กินได้เด้อ
เอาหากินเลยเนาะกินจนอันนี้เลย กินแกงร้ายต้องน้ำมันเพี้ยวเด็กต้มกินกับแจ่ว
แกงหน่อไม้
บอกแล้วแล้ว
ป้าได้กระถุงหนึ่งติ
หลายๆเติบเนาะ กระทุงหนึ่งเนาะพี่เนาะ
เรียนได้สี่ธงมาจาก
ได้ว่าสี่ถุง
สามเนาะเฮ็ดธงใหญ่ๆ
แล้วสองถุงสามถุงนี่แหละ
เฮ็ดสามมันสองมันก็บ่เบิด
เดี๋ยวล้างก่อน ต้มใส่หม้อตอนนี้เนาะ
อืม
ມື້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າຄືເທື່ອຈັກ.
ຫຼາຍກວ່າຄືເທື່ອ.
ງາມເນາະ.
ເກືອບຊ່ຳທຳອິດເນາະ ແບບທຳອິດຫັ້ນເກືອບຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດໂຕນີ້ຊິໄດ້ກວ່າໝູ່.
ບໍ່ທຸບດອກເນາະ.
ບໍ່ທຸບດອກ. ຍັງບາດເລີຍ. ໄປລູກ ໄປ ໄປ.
ຈັກກ່ອນເນາະ.
ບໍ່ຈັກດອກ.
ບໍ່ ແຕ່ວ່າໜໍ່ມັນນີ້ນະ.
ຜ່າໂລດ ຜ່າເອົາ.
ຜ່າເອົາບໍ່? ຜ່າມັນກໍບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ມັນໜ້ອຍໂພດ ພີ່ຈັກຫະ ຜ່າກວດກວດ ເອີ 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 ມັນຕ້ອງອັນນີ້ ມັນໜ້ອຍໄດ້ ມັນບໍ່ແຊບ.
ໜ້ອຍໄດ້ກໍບໍ່ແຊບບໍ່?
ຜ່າເອົາ ເຮັດຄືຜ່າເອົາ.
ດຳ ໂອ້ ອີແມ່ ເອົາແກະເອົາດີ ມີດເປື້ອນຫຼາຍ. ຕົວນີ້ເດ້ຊະ
ຜ່າຄືກັນ.
ເຮັດຕອນໃຫຍ່ໆ
ມັນອ່ອນ ເວລາມັນຖືມັນກໍອ່ອນ.
ຕົ້ນໜໍ່ໃຫຍ່ເດ້ຊະ.
ຜ່າຄືກັນ.
ມີໜໍ່ໃຫຍ່ບໍ່? ບໍ່ກິນໜໍ່ດອກ ໜໍ່ດຽວ. ຄັນແກງສົດໆເນາະ ເອື້ອຍຈ້ອຍ ແຊບ. ເຮົາຫາມາໃໝ່ໆ ເຮົາກໍແກງ.
ແຕ່ພວກເຮົາກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວກໍກິນ.
ແຕ່ວ່າພວກເຮົາຫັ້ນກິນເລື້ອຍໆເນາະ ກິນຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກໄດ້ແກງຫັ້ນ. ຄັນແບບວ່າ ຄັນຕົ້ມຫອມແນ່ໆ ກິນກັບແຈ່ວກັບປົ່ນ.
ຖ້າໄປເອົາໜໍ່ນາງດິນຕົ້ມ.
ເສຍດາຍ ເກັບບໍ່ໄດ້. ອ່ະ ຊຸມນີ້ເດ້ ຕົ້ມເລີຍບໍ່?
ຕົ້ມເລີຍ.
ອ່ະ ໝໍ້ໜໍ່ໃຫຍ່ ເອົາໄຟກ່ອນຈັກໜ່ອຍ ຢ້ານມັນນານເຈັບ.
ງາມ
ງາມເນາະ ມີຂີ້ດິນ.
ຍາມນີ້ມັນກໍໜໍ່ໄມ້ນີ້ນະ ຍາມນີ້.
ແມ່ນ ຍາມນີ້ເປັນຍາມໜໍ່ໄມ້ແໜງ ຫາກເສຍດາຍເນາະ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຈູດກໍໜໍ່ໄມ້ ເຮົາກໍໄດ້ຫາແຕ່ຍາມໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ ແລ້ວຕໍ່ໄປໃນອະນາຄົດໜໍ່ໄມ້ມັນກໍຊິເບິດ ເພາະວ່າເຮົາຈູດກໍມັນ. ບໍ່ຢາກໃຫ້ຄົນຈູດອະ ເອື້ອຍຈ້ະ ຫາກເຂົາເຈົ້າໄດ້ຈູດແລ້ວກໍເລີຍໄປຫານະ. ມາຊິອັນນີ້ຍາມໃດກັນນີ້?
แล้วจังมาเล็บเอา แล้วเฮาก็สิใส่น้ำไปต้มเนาะพี่น้องนี่
ต้มแล้วก็ให้คือในคลิปเก่าๆหั่นแหละ
แล้วก็สิให้คือคลิปที่พี่ใหม่ถ่ายไปทีเดียวเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็สิจบเนาะพี่น้องจบแบบงงๆเนาะจบแบบอีหยังวะ <laughs> เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ